กราบนมัสการพระคุณเจ้า และก็กราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวนงลักษณ์ทองอินขออนุญาตทำหน้าที่พิธีกรดำเนินพิธีฌาปนกิจศพคุณแม่ยิ่นแซ่พันในวันนี้ค่ะ กำหนดพิธีฌาปนกิจศพ คุณแม่ยิ่นแซ่พันนั้นนะคะจะเริ่มเวลาโดยประมาณก็ สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณนะคะโดยประมาณ ค่ะแล้วก็ ในการประชุมเพลิงหรือฌาปนกิจในวันนี้นะคะก็จะ ทุกท่านก็คงจะต้องนั่งอยู่ตรงนี้เพราะว่าตรงบริเวณเมรุนั้นค่อนข้างร้อนทราบจาก ทราบจาก ญาติญาติของคุณแม่นะคะลูกๆก็บอกว่าร้อนมากอาจจะต้องในช่วงของพิธีฌาปนกิจนั้นเนี่ย อาจจะต้องเชิญท่านผู้มีเกียรตินะคะเดินจากตรงนี้ไปที่เมรุ นะคะในช่วงนั้นแล้วก็ อาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าพิจารณาผ้าบังสุกุลตรงนั้นพวกเราก็อาจจะไม่ได้เห็นในช่วงเดินไปนะคะก็คงจะต้องเดี๋ยวจะต้องตกลงกันอีกทีหนึ่งในการส่งสัญญาณค่ะ ค่ะในส่วนตรงนี้นะคะในช่วงของการประชุมเพลิงนั้นจะขอให้ท่านผู้มีเกียรตินั้นขึ้นประชุมเพลิงตามลำดับต่อจากพระคุณเจ้านะคะ โดยให้ทุกท่านนั้นนะคะขึ้นบันไดด้านหน้าของเมรุนะคะแล้วลงบันไดด้านข้างทั้งสองด้านเพื่อรับการขอบคุณและก็รับของที่ระลึกจาก ลูกๆหลานๆของคุณแม่ยิ่นแซ่พันธุ์ค่ะ ในโอกาสนี้นะคะดิฉันขอเรียนถึงประวัติของคุณแม่ยิ่นแซ่พันธุ์นะคะ ให้ท่านผู้มีเกียรติได้ทราบนะคะ ผู้วายชนหรือคุณแม่ยิ่นแซ่พันธุ์เป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยกำเนิด คุณแม่ยิ่นแซ่พันธุ์นั้นเกิดเมื่อวันที่ แปด เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เป็นบุตรคนโต ในจำนวนพี่น้องหกคน ของคุณพ่อพันฟ้องจองและคุณแม่ แห่วสุขเจิง ซึ่งปัจจุบันทั้งสองท่านถึงแก่กรรม คุณแม่ยิ่นแซ่พันธุ์ได้สมรสกับนายหว่างแซ่ฉิง ปัจจุบันถึงแก่กรรม มีบุตรธิดาด้วยกันทั้งสิ้นแปดคนดังนี้ บุตรคนที่หนึ่งนางสาวละอองศรีชื่นเจริญวงศ์ปัจจุบันถึงแก่กรรม บุตรคนที่สองนางนวลชวีวงศ์สกุล บุตรคนที่สามนางสาวเมชื่นเจริญวงศ์ บุตรคนที่สี่ นายสุรัตน์ชื่นเจริญวงศ์ บุตรคนที่ห้านายพงษ์จรัสชื่นเจริญวงศ์ บุตรคนที่หก นายสุภกฤษตั้งพันเลิศ บุตรคนที่เจ็ด นางกฤชพร ชื่นเจริญวงศ์ และบุตรคนที่แปด นายธนัทนันท์ ชื่นเจริญวงศ์ คุณแม่ยิ่นแซ่พันธุ์เป็นผู้ที่มีความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยว ในขณะเดียวกันก็มีความอบอ้อมอารี มีอัธยาศัยดี จิตใจอ่อนโยน มีเมตตา มีความจริงใจ ซื่อสัตย์ ยึดมั่นในคุณงามความดี เป็นตัวอย่างของความอดทน มานะ และมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ คุณแม่ยิ่นแซ่พันธุ์ได้อบรมสั่งสอน และประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เพื่อให้ลูกๆทุกคนดำรงตนตามคำสั่งสอนของคุณแม่ ในช่วงปลายของชีวิต คุณแม่ยิ่นแซ่พันธุ์ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย พอเพียง ทำบุญตามโอกาสอันควรอย่างสม่ำเสมอ จนกระทั่งคุณแม่ยิ่นแซ่พันธุ์ล้มป่วยด้วยโรคมะเร็งปอด ในระยะ สี่ห้า เดือนที่ผ่านมา คุณแม่ยิ่นแซ่พันธุ์นั้นต้องเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลอย่างต่อเนื่องและบ่อยครั้ง โดยมีลูกๆและหลานๆคอยดูแลคุณแม่ไม่ได้ห่าง ภาวะการเจ็บป่วยด้วยโรคมะเร็งปอดของคุณแม่นั้น ได้รับการได้รับการรักษาตามอาการ เนื่องจากคุณแม่นั้นมีอายุมากแล้ว และไม่สามารถรักษาโดยใช้ยาเคมีบำบัดได้ ชีวิตความเป็นอยู่ของคุณแม่ยิ่นแซ่พันธุ์ เหมือนคนปกติทั่วไป ในระยะแรกยังได้ยินเสียง พูดจาหยอกล้อ ยังได้ยินเสียงหัวเราะจากคุณแม่อยู่เสมอ ทั้งๆที่ท่านป่วย แม้กระทั่งอาการป่วยด้วยโรคมะเร็งที่เป็นอยู่นั้นจะอยู่ในระยะสุดท้ายก็ตามนะคะ แต่กำลังใจและความเข้มแข็งของคุณแม่นั้นมีมากเหลือล้น มิได้แสดงความอ่อนแอหรือแสดงอาการเจ็บปวดทุกข์ทรมานออกมาให้ลูกๆได้เห็นเลยแม้แต่น้อย คุณแม่ยังมีสภาพจิตใจที่ดี ยิ้มแย้มแจ่มใส หัวเราะหยอกล้อกับแพทย์พยาบาลที่ให้การดูแลรักษา ตลอดจนลูกๆหลานๆแล้วก็เพื่อนๆที่มาเยี่ยมเยียนนะคะ จนกระทั่งอาการที่คุณแม่เป็นนั้นได้แสดงอาการมากเป็นทวีคูณ คุณแม่จึงมีความประสงค์ต้องการที่จะกลับไปพักรักษาตัวอยู่ที่บ้าน เพื่อที่จะได้มีโอกาสอยู่ใกล้ชิดลูกๆหลานๆทุกคน ในวาระสุดท้ายของชีวิต ลูกๆหลานๆทุกคนของคุณแม่ ทั้งที่อยู่ในในประเทศและต่างประเทศ ได้เดินทางกลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน จนถึงวันที่ สามสิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาที คุณแม่ยิ่นแซ่พัน ได้ถึงแก่กรรมอย่างสงบ สิริอายุรวม แปดสิบหก ปี การจากไปของคุณแม่ยิ่นแซ่พันนั้น นำความเศร้าโศกเสียใจมาสู่ครอบครัวและญาติมิตร ขอกุศลกรรม ความดีทั้งมวลที่คุณแม่ยิ่นแซ่พันได้กระทำและสร้างสมในภพนี้ อีกทั้งอานุภาพแห่งผลบุญที่ครอบครัวญาติมิตร ตลอดจนผู้ที่รักใคร่นับถือได้ร่วมกันบำเพ็ญ บันดาลให้ดวงวิญญาณของคุณแม่ยิ่นแซ่พันจงประสบสุคติในสัมปายภพ ตลอดชั่วกาลนานเทอญ และดิฉันขอเป็นตัวแทนลูกๆหลานๆนะคะ ได้อ่านกลอนเพื่ออะไร ให้กับคุณแม่ยิ่นแซ่พันค่ะ รักของใครไม่แพ้เท่าแม่รัก ผูกสมัครสายเลือดไม่เหือดหาย อันรักอื่นยังประจักษ์ว่ารักใคร จืดจางหายไม่จีรังดังมารดา ตั้งแต่เล็กอุปถัมภ์ค้ำจุนลูก ให้ความสุขถนอมนักเฝ้ารักษา ถึงยามเล็กแม่เคยป้อนโภชนา ยามนิทราแม่ห่มเปลใส่เปลไกว ยามเจ็บไข้ยากเย็นแม่เป็นทุกข์ ลูกมีสุขแม่จึงปลื้มลืมทุกข์ได้ รักลูกแสนห่วงเหมือนดวงใจ ถึงตีด่าด่าว่าไปให้ลูกดี อบรมจรรยามารยาท ไม่ประมาทกลัวลูกเสียศักดิ์ศรี ให้เล่าเรียนเพียรวิชาหาความดี แสนสุดที่จะสรรพรรณนา ถึงชั่วดีแม่ก็รักอย่างหนักหน่วง รักดั่งดวงจิตจริงไม่ทิ้งได้ แม่รักจริงยิ่งยิ่งกว่าสิ่งใด ไม่มีใคร จะรักลูกเท่าแม่นี้ พร่ำสอนสั่งหวังใจ ให้ลูกดี เจริญศรีแก่ลูกทุกประการ แม้ลูกผิดแม่อภัยให้ทุกเมื่อ รักไม่เบื่อ เกลียดไม่ลงเพราะสงสาร มีเมตตากรุณาหนุนดวงมา จะเปรียบปานชีวิตแม่ ก็แค่คน ตั้งแต่น้อยจนใหญ่ ไม่หน่ายลูก เฝ้าพันผูกปรีเปรมเกษมศรี ลูกได้ดีแม่ปลื้มลืมทุกคลาย ก็แหละนั้นคือผลแท้แม่ทนมา เจ้าประคุณบุญปลูกของลูกแก้ว เสียงแจ๋วแจ๋วเคยเรียกว่าอยู่ไหน แต่บัดนี้ไกลตาสุดอาลัย แม่จากไป ลูกเฝ้าฝืนกลืนน้ำตา ตั้งแต่น้อยจนใหญ่ ไม่เคยห่าง ลูกอ้างว้างสุดรำพึงคะนึง